รีวิวของคันนี้กันนะครับเดี๋ยวมาดูที่รถนะครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้าง นะครับของคันนี้ น่าจะมองเห็นนะครับอาจจะมืดหน่อยนะครับอันนี้คุณดูนะครับพวกวาล์วน้ำผมได้ถอดออกแล้วเดี๋ยวผมสั่งเป็นของแท้นะครับคุณดูนะครับพวกเนี่ยผุหมดแล้วนะครับแล้วก็พวกคราบน้ำเนี่ยคุณเห็นไหม พวกคราบน้ำเนี่ยแสดงว่ามันรั่วมันซึมมานานแล้วนะครับเกิดขี้เกียจตามปากเนี่ย นะครับมันเอาไม่อยู่นะครับครั้งแรกเลยนะเดี๋ยวผมจะแก้ไขให้พวกท่อเนี่ย ผมใช้บิดแล้วมันก็บุบหน่อยบุบไม่ใช่ปัญหานะครับปัญหาแต่มันรั่วมันผุ นะครับเนี่ยมันผุตอนที่ผมบิดออกนะครับมันผุ ผมก็หาเปลี่ยนละนะครับผมมีตัวเปลี่ยนอยู่ เนี่ยท่อต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอะไหล่ซ่อม มาดูอะไหล่ซ่อมของคันนี้กันนะครับ คร่าวๆนะครับคร่าวๆเลยก็เท่าที่ผมสมควรที่จะเปลี่ยนดีกว่านะครับสมควรที่จะเปลี่ยน 1 น้ำหล่อเย็นนะครับน้ำหล่อเย็นของคันนี้มีแต่สนิมแล้วก็2เกียร์ออโต้นะครับลูกค้าไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เลยนะครับน้ำมันเกียร์ดำปีเลยนะครับแล้วก็บวกกรองเกียร์บวกกรองน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็อันนี้กรองน้ำมันเบนซินนะครับกรองน้ำมันเบนซิน นะครับเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนให้นะครับกรองน้ำมันเบนซินนะครับแล้วก็จะมีมอเตอร์นะครับเวลาผม on สวิตช์ปุ๊บ มันร้องเลยนะดังอากอากแล้วมันก็ดับไปเพราะว่าแกน ตรงเนี้ย มันหลวมแล้วนะครับเวลาเรา on สวิตช์ปุ๊บอ่ะมันหมุนทันทีเลยนะหมุนแล้วก็ร้องแล้วก็ดังทำให้ดังนะครับเดี๋ยว มีปัญหาเรื่องระบายความร้อนไม่ดีเดี๋ยวเครื่องพังเครื่อง heat นะครับอันนี้คือเซ็นเซอร์ของเขามันเสียด้วยเวลา on สวิตช์ปุ๊บพัดลมต่อตรงปั๊บอันนี้คือ มอเตอร์ของใหม่นะผมซื้อมาละอันนี้คือของใหม่นะครับก็จะเปลี่ยน ตามรายการที่สมควรเปลี่ยนดีกว่านะครับก็จะมีสายพาน1เส้นก่อนนะครับสายพาน1เส้นแล้วก็ฝาปิดวาล์วน้ำนะครับหนึ่งฝานะครับฝาเอาฝาด้านบนเสี้ยวาล์วน้ำผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวค่าใช้จ่ายมันจะไปไกลนะครับแล้วก็จะมียางปิดฝาน้ำมันเครื่องเนี้ย ฝาน้ำมันเครื่องนะยางปิดฝาน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์คอน้ำนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับเอาที่ผมถอดมาเมื่อกี้นะครับเป็นทองเหลืองนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นทองเหลืองให้นะครับผม พวกท่ออย่างนี้ดูนะครับมันบวมหมดแล้วมันเอาไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนท่อให้ใหม่นะครับท่อเนี่ยผมซื้อมาเป็นเมตรนะครับมันจะโค้งนะครับเราก็ค่อยหาตัดเอานะครับก็ประมาณนี้รายการซ่อมที่สมควรที่จะเปลี่ยนนะครับผมสายพานผมเปลี่ยนให้แค่เส้นเดียวด้านหน้าผมถือว่ายังใช้ได้อยู่นะพวกสายพาน timing นะครับ ไอ้หกเหลี่ยมตรงเนี้ยเวลาซื้อมารูมันจะไม่มีหกเหลี่ยมแถมมาให้นะครับเราต้องมา แกะตรงนี้ออกหรือว่าทุบออกก็ได้นะครับแต่ผม ทุบออกเลยนะครับเพื่อเอาเกลียวหกเหลี่ยมเนี่ยตัวเก่าเนี่ย นะครับเอามาใส่ตัวนี้นะครับผม นะครับอันนี้ของเก่ามันเสียละเซ็นเซอร์มันเสียแล้วว่าวงจรมันต่อกันนะครับจริงๆแล้วเวลาร้อนเนี่ยวงจรมันต้องต่อพัดลมทำงานตามอุณหภูมิที่ตัวเขา ต้องการนะครับ แต่อันเนี้ยมันจับต่อตรงมันต่อตรงเลยนะครับ ตัวมันเสียของมันเอง นะครับผม ก็รายการซ่อมก็จะมีประมาณนี้ ลูกค้ายังมีอื่นๆอีกนะ พวกแวคคัมอะไรพวกเนี้ยนะครับ พวกแวคคัมแปลงแวคคัมละนะครับ แปลงแวคคัมเอาไว้ใต้ลิ้นปีกผีเสื้อแล้ว นะครับ ของคันนี้ก็ทำคอยแยกนะครับ เปลี่ยนปลั๊กจานจ่าย นะครับ แล้วก็ หัวเราเตอร์เบิกเป็นทองแท้นะครับ อันนี้ปัญหาเรื่องไฟเดินไม่ค่อยเสถียรแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องรอบเดินเบา แอร์ระบบแอร์ของคันนี้นะครับ ระบบแอร์ของคันนี้ ถือว่าไม่รั่วยังเย็นปกติอยู่แว็กเติมน้ำยาแอร์เติมน้ำมันคอมให้นะครับ ก็ถือว่ากลับมาเย็นปกติละ อันเนี้ยครับคุณดูนะครับ แข็งโป๊กเลยนี่ แข็งเป็นหินเลยนะครับนี่ นะครับ แข็งเป็นหินเลยนะครับ ยางมีขายนะครับ ยางมีขายนะครับ ยางมีขาย ยางแท้ด้วยนะครับ คุณใช้ยางแท้ คุณใช้ไปอีกเลยอีกหลายปีกว่ามันจะแข็งขนาดนี้นะครับ ลูกค้าใช้มา ดูนะครับ ยางมันไม่ใช่เป็นยางแท้ยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ ก็ประมาณนี้รายการ ที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ให้ดูกันจะๆนะครับ เราไม่ต้องเกรงกลัวใคร อันไหนดีก็บอกว่าดี อันไหนเสียก็คือเสีย นี่กองของใหม่นะครับ ประเกนอ่าง ของใหม่นะครับ กองของใหม่นะครับ อ่างผมได้ล้างละ ล้างทำความสะอาดละ แล้วก็อ่างนี่ก็บุบด้วยนะครับ ผมได้เคาะคืนละ บุบ ไม่รู้บุบมาจากไหนนะครับ เคาะคืนละ เรียบละ นะครับ น้ำมันเกียร์ก็ผมก็ใช้ยี่ห้อนี้ อย่างเงี้ย ยี่ห้อเนี้ยดีหน่อยนะครับ ดีนะครับ มันดียังไง นะครับ ใครใช้ยี่ห้ออื่นอยู่ นะครับ เดี๋ยวมันจะมีอาการนะครับ คันนี้ผมได้ลองใช้ หลายๆคันไม่เคยมีปัญหานะครับ แต่ลูกค้าเคยไปใช้ยี่ห้ออื่น ผมรับประกันได้เลย เกียร์คุณ เริ่มมีปัญหาแน่นอนนะครับ แต่บางทีลูกค้าก็ไม่รู้นะครับ นี่คือน้ำมันเกียร์นะครับ ดำปิดปีเลยนะครับ นี่ ดำมาก บอกได้เลย ดำมากของคันนี้ ดูแค่ตรงนี้ละ มันไม่มีสีแดงละ อย่างที่บอก ผมบอกครั้งแรกนะครับ คันนี้เกียร์ดี เริ่มที่จะมีปัญหาละนะครับ เกียร์ดีจับช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปขับดูกันว่ามันจะเข้านุ่มนวลไหม ผมว่าเกียร์คันนี้มันจะเข้านุ่มนวลกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ น้ำมันเกียร์ฝากกันเอาไว้ให้ดูแลกันหน่อยนะครับ ให้ดูแลให้ น้ำมันเกียร์ไม่ต้องมาเปลี่ยนที่ผมก็ได้ เปลี่ยนที่อื่นก็ได้ก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่น้ำมันเกียร์เน้นยี่ห้อหน่อยนะครับ เกียร์เน้นยี่ห้อหน่อย เพราะว่าเกียร์ออโต้ นะครับ มันเป็นอะไรที่เบาบาง น้ำมันเกียร์ผิดเบอร์ หรือยี่ห้ออื่น มันไม่ดี มันไม่ smooth แน่นอนนะครับ เท่าที่ผมเคยลองถามลูกค้ามาหลายๆคน แล้วก็ลองขับมาหลายๆ คันนะครับ ยี่ห้อไหนที่มันดี ผมก็พยายาม ใส่ให้ลูกค้านะครับ เกียร์คุณจะได้ไม่ต้องมีปัญหานะครับผม ถ้าวันนี้คุณไม่ดูแล วันข้างหน้าคุณอาจจะเสียหลักหมื่นแน่นอนนะครับ ระบบเกียร์คันนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็สรุปแล้วต้องเปลี่ยนนะครับตาน้ำที่ผมบอกว่ามันผุนะครับเปลี่ยนแล้ว นี่ดูเอานะครับ ผมแคะปุ๊บมันทะลุเลยเพราะสนิมมัน พร้อมที่จะ หลุดออกแล้วนะครับเนี่ย สภาพสวยเลยนะแคะออกนิดเดียวนะครับทะลุเลยมันกินจนบางแล้วนะครับ ดูนะครับกินจนบางแล้วปากเนี่ย หายไปแล้วนะครับแต่ตัวนี้ยังหนานะครับแต่ เราเปลี่ยนแล้วก็ต้องเปลี่ยนให้หมดไปเลยนะครับดูดิครับคนละเรื่องเลยนะครับบางจ้อยเลย อันนี้สภาพยังคงเดิมอยู่นะครับแต่มันก็กินด้านในแล้ว แต่ก็ยังไม่ทะลุแต่อันนี้ทะลุนะครับตัวกลางก็เปลี่ยนไปเลย นะครับ ก็เปลี่ยนทีเดียวจบไปเลยนะครับข้างหลังก็มีอยู่4ตานะครับข้างหลังมีอยู่4ตาผมมองแล้ว ยังโอเคอยู่ ยังรับได้อยู่ไม่รั่วนะครับแล้วก็ท่อไอ้พวกนี้เดี๋ยวน่าจะไม่มีอะไรเดี๋ยวประกอบไปอย่างเดิมก็ไม่น่าจะมีอะไรเราต้องถอดดูก่อนนะครับประเมิน ยังโอเคอยู่ท่อนี้ก็ยังโอเคอยู่ โอเคแต่ตรงนี้จะผุนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราจะมาเอาเหล็กรัดมารัดตรงนี้ก็ได้รัดให้ถึงตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่รั่วไม่ซึม โอเคครับเดี๋ยวประกอบให้ อันนี้กำลังไล่ทำให้อยู่เหลือวาล์วน้ำแท้เบิกศูนย์อีก1ตัวนะครับ นี่ฝานี้ผมหามาละแต่ปากนี่กัด เริ่มบางแล้วนะนี่ อันนี้มันเริ่มบางแล้ว จริงแล้วมันต้องหนาประมาณนี้เลยนะ ฝามันนะครับอันนี้ฝาของใหม่นะ เนี่ยน้ำเติมแต่สนิมอะเติมแต่น้ำเปล่ามันกัดหมดนะครับกัดทุกอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับ พวกเนี่ยเสี้ยเหล็กเนี่ย มันก็กัดนะครับแต่มันอาจจะกัดเข้าไม่เยอะนะครับพวกอลูมิเนียมจะกัดเข้า เยอะกว่านะครับอลูมิเนียมจะกัดง่ายพูดง่ายๆจะ อ่อนกว่าเหล็กนะครับเหล็กจะแข็งกว่านะครับ โอเคประมาณนี้ก็ใช้มันน่าจะอีก20ปีเอากว่าจะทะลุอีกนะครับผมอันนี้เดี๋ยวมารีวิวระบบแอร์นะครับอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่ผมต้องการเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าแล้วลูกค้าอยากใช้รถแบบว่าจบๆดีๆนะครับคันนี้ลูกค้าบอกว่าระบบแอร์ของผมจอดไว้นานพอสมควรแล้วก็แอร์มันไม่เย็นแล้วก็หนูกัดสายไฟต่างๆนานาอันนี้ผมเช็ครั่วก่อนนะ เช็ครั่วเสร็จไว้ข้ามคืนเลย ไม่มีรั่วนะครับคันนี้เอาไม่มีรั่วแล้วก็กระบอก น้ำมันคอมผมเติมไปให้นิดหน่อยนะครับอย่าเติมเยอะนะครับน้ำมันคอมแล้วก็แว็กเติมน้ำยาแอร์นะครับคันนี้คอมแอร์กำลังอัดยังดีอยู่นะครับไม่มีปัญหาเราก็แว็กเติมน้ำยาแอร์ให้ลูกค้าไปนะครับแล้วก็อื่นๆก็พยายามเช็คให้เลี่ยงเกี่ยวกับระบบแอร์นะ ระบบแอร์พวกคอมแอร์อะไรเงี้ยคอมแอร์ก็ยังมีกำลังอัดดีนะครับ แล้วก็พัดลมดีลงดีเลย์ก็ถือว่าปกติเดี๋ยวสายพานเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยว คันนี้เดี๋ยวมาดูตัวปรับอุณหภูมิผมใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวปรับอุณหภูมิแปลงเป็น5สายนะครับ 5 สายมันดียังไงนะครับ5สายอันนี้คือตัวปรับอุณหภูมิแอร์นะครับ5สายนะครับเนี่ย5สายนะครับ อันนี้จะใช้ตัวสไลด์เดิมนะครับตัวสไลด์เดิม ตัวสไลด์เดิมอยู่ไหนอยู่ในนี้นะครับเห็นไหมตัวสไลด์เดิมเนี่ยครับเวลาเราบิดนะครับเวลาเราบิดตัวนี้นะครับคุณดูนะครับมันจะ เห็นไหมเห็นมันกระดุกกระดิกไหม นะครับ อันนี้คือตัวสไลด์เดิมนะครับ โซโม5สายควบคู่กับตัวสไลด์เดิมนะครับคอนแอร์ตัดต่อดีคอมแอร์เย็นดีนะครับตัดต่อแม่นยำนะครับตัดต่อแบบว่าไม่ห่างนะครับคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับคอมแอร์เย็นคอมแอร์มีกำลังอัดดีเติมน้ำยาแอร์ให้ไปแล้วนะครับรอบเดินเบานี่ผมทำให้เรียบร้อยแล้วนิ่งมากนะครับแล้วก็อื่นๆเดี๋ยวผมเช็คให้ดูอีกทีแล้วก็ตั้งวาล์วให้แล้วนะครับ แล้วก็ทีเด็ดก็คือสไลด์ตัวเนี้ย นะครับ มันจะมีอะไรนะไอ้สลิงนะครับที่ดึงตัว อากาศภายนอกเนี่ยเราไม่ต้องใช้ครับปิดตายไปเลยอันเนี้ยเวลามีเศษมีอะไรนะครับหรือว่าหนูเข้ารถ เนี่ยมันจะเข้ามาตรงอากาศภายนอกนะครับ อากาศภายนอกนะครับเอามันจะอยู่ข้างใต้เนี่ยมันเอามันจะเป็นรูนะครับมีรูแล้วก็มีอากาศปิดเปิดนะครับอากาศหมุนเวียนเนี่ย เราต้อง เนี่ยอากาศที่มันจะเอาอากาศภายนอกเข้ามาในรถนะครับอากาศภายนอกก็คือประตูนะครับบางทีเราปิดเอาไม่สนิทบางทีมีหนูมีอะไรเข้ามาหรือเวลาเราเปิดประตูปุ๊บอะเศษอะไรที่มันอยู่ตรงประตูมันผลักเข้ามา หา blower นี่หมดเลยนะ blower ตัวเนี้ย นะครับ อันนี้ผมก็เลยปิดตายไปเลยไม่ต้องใช้มันหรอกครับเพราะว่า เศษขี้หนูขี้อะไรหรือว่าหนูอะไรเนี้ยมันจะมากัดนะครับแล้วก็มาเข้าในห้องโดยสารนะครับก็ปิดตายไปเลยคันนี้ผมทำไปหลายคันแล้วนะคันนี้ ไอตัวที่ปิดเนี้ยผมทำไปหลายคันแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับลูกค้าใช้งานได้ดีมากนะครับ อันนี้น้ำยาแอร์ก็ผมใช้ของยี่ห้อนี้เลยนะครับ ไปหาดูกันเอาเองนะครับแพงหน่อยแต่จบนะครับยี่ห้อนี้นะครับ คอมแอร์กำลังอัดดีนะครับอันนี้คอมแอร์ตัดอยู่นะ คอมแอร์ตัดอยู่นะครับ คอมแอร์ตัดอยู่นะครับ คอมแอร์ยังไม่ทำ อันนี้คอมแอร์ทำนะครับจะมีแรงดูดอย่างนี้เลยนะตุ๊บลงมาเลยนะเดี๋ยวอันนี้ก็ค่อยๆดูดลงมานะครับค่อยๆดูดลงมาก็เหลืออยู่ประมาณสัก30แสดงว่าคอมแอร์เขากำลังอัดยังดีอยู่นะครับยังเย็นยังเจี๊ยบอยู่เลยนะครับ คอมแอร์ตัดต่อดีนะครับ คอยแยกทำให้แล้วแล้วก็เปลี่ยนหัวเราเตอร์ให้นะครับเป็นของแท้คอยแยกก็ของแท้ทีแรกเขาใส่เป็นหัวเราเตอร์เทียมคอยเทียมด้านในมานะแล้วก็ก่อนหน้านี้เขาก็เปลี่ยนสายหัวเทียนมาแล้วกับหัวเทียนนะครับ vacuum ผมแปลงอยู่ข้างใต้นี้นะครับ คุณดูน้ำนะครับน้ำแอร์ข้างในนะเห็นไหมหยดติ๋งติ๋งติ๋งเลยนะครับคอมแอร์มันตัดละนะครับ น้ำแอร์แล้วก็ vacuum นะครับ vacuum นะครับแล้วก็เกียร์นะครับตอนเช้าไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็สายไฟต่างๆเนี้ยพยายามปอกแล้วก็เสียมให้ใหม่แล้วทีแรกเอานิ้วพันมาโอ้โหมันเกียร์มันพันไม่แน่นนะครับก็เลยหาหัวแรงมาเชื่อมให้แล้วก็ท่อนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับอากาศมันจะได้ดูดดีนะครับไอ map ตัวสั่งจ่ายน้ำมันนะครับ อันนี้กระบอกเติมนะครับกระบอกเนี้ยเวลาเติมนะครับอัดพร้อมน้ำยาเข้าไปนะครับเราเติมไอ้น้ำมันคอมเข้าไปส่วนหนึ่งแล้วก็ เติมน้ำมันคอมเข้าไปปุ๊บมันจะอัดเข้าไปในระบบของแอร์เลยนะครับก็ประมาณนี้คอมแอร์ตัดต่อดีนะครับของคันนี้ระบบแอร์ลูกค้าไม่มีปัญหาคอมแอร์ลูกค้าไม่มีปัญหาไม่มีรั่วไม่มีซึมผมเช็คให้ละข้ามวันเลยนะครับข้ามคืนด้วยซ้ำนะครับถ้าลูกค้ามีเวลาจอดมาให้ผมดูแลแล้วก็ผมก็แว็กเติมน้ำยาแอร์เรียบร้อยนะครับเย็นเจี๊ยบจ้าบนะครับตัวปรับอุณหภูมิแอร์ลูกค้าก็ อยากให้มาไว้ตรงนี้นะครับเพื่อให้ปรับได้นะครับ เพื่อให้ปรับได้นะครับ ทีแรกลูกค้าใส่ แบบนี้มานะครับมันปรับลำบากนะครับ เวลาขับขี่หรืออะไร เราจะได้ปรับได้นะครับผม ดูนะขณะเดินเบาอยู่ นะครับเดินเบา เดินเบาอยู่นะครับคอมแอร์ตัดละเห็นไหมคอมแอร์ตัดนิ่งๆเลยนะครับคุณไม่ต้องกลัว นะครับ ขณะเดินเบาอยู่นะอันนี้คอมแอร์ตัดไปละนะครับ รอบเดินเบานิ่งมากนะครับคันนี้เกียร์ธรรมดาเดี๋ยว ดูแลให้ลูกค้าพวกสายพงสายพานอะไรต่างๆเยอะแยะ มากมายนะครับเดี๋ยวมีถ่ายน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับเดี๋ยวมารีวิว ระบบแอร์ระบบเครื่องยนต์กันก่อนอันนี้คอมแอร์ทำนะครับ นี่เลยนะครับตัวปรับอุณหภูมินะครับ เราจะให้เย็นมากๆนะครับไม่ให้คอมแอร์ตัดเราก็หมุนมาตรงนี้นะครับถ้าเราให้เย็นน้อยๆเราก็จะมาตัดไว้ตรงนี้ นะครับคอมแอร์ตัดละเนี่ยครับคอมแอร์ตัดไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะบิด volume นะครับ คอมแอร์ทำนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะได้ระบบคล้ายๆระบบเดิมละแต่เราไม่ใช้กล่องแล้วปกติมันจะมีกล่องสีขาวๆอยู่นะอยู่ใต้เก๊ะนะครับเราไม่ใช้ละกล่องกึ่งแล้วก็อีกอย่างลูกค้าไปทำที่อื่นมาแล้วไม่ชอบไม่ประทับใจอยากได้แบบนี้ก็จัดไปนะครับตัวปรับอุณหภูมิ5สายนะครับมีหลายรูปแบบมีหลายยี่ห้อนะครับไปเลือกใช้กันดูนะครับ แล้วก็ระบบน้ำยาหรือระบบคอมมันต้องสมบูรณ์นะครับมันต้อง จะได้ประมาณนี้เลยโอเคขอรีวิวไว้ประมาณนี้นะครับตัวปรับอุณหภูมิแอร์5สายใช้กับรวมตัวสไลด์เดิมนะครับ volume เดิม นะครับตัวสไลด์กับ volume เดิมโอเค รอบนิ่งๆเลยนะครับ อื่นๆเดี๋ยวดูแลให้พวกน้ำมันเกียร์โอ้โหน้ำมันเกียร์ดำมากเลยนะคันนี้น้ำมันเกียร์ดำมากเลยคันนี้ผมก็ได้ไล่ระบบเป็นบางส่วนแล้วระบบของเครื่องยนต์เนี่ยเป็นอะไร ระบบเครื่องยนต์เนี่ยเป็นอะไรต้องทำให้ดีก่อนระบบเครื่องยนต์นะครับระบบเครื่องยนต์ต้องให้ดีต้องให้สมบูรณ์ต้องไม่มีอาการสะดุดรถมันต้องมีกำลังที่ดีเดินเบาได้ที่ดีมันถึง รับภาระจากแอร์ได้นะครับรับภาระจากแอร์นะครับ ระบบเครื่องยนต์ก็คือขณะเดินเบาอย่างเงี้ย ขณะเดินเบาอย่างเงี้ยถ้าเราเปิดแอร์ปุ๊บรถมันมีภาระแล้วนะครับรถมีภาระนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนไอ้ นี่ให้ด้วยนะครับ กรองน้ำมันเบนซินนะครับน่าจะไม่เคยเปลี่ยนมาหลายปีนะครับ โอเคประมาณนี้ นิ่งๆเลยนะครับ ถ้าทุกอย่างเราทำให้ลูกค้าได้สมบูรณ์เนี้ย หนึ่งละเราจะได้อุ่นใจนะครับเรื่องระบบแอร์นะครับที่เราเช็คให้ไม่มีรั่วแน่นอนนะครับ ตัวปรับอุณหภูมิแอร์ตัดต่อนะครับ อย่าให้มันทำตลอดให้มันทำตลอดมันก็เหมือนกับ มันมีอะไรนะไม่ยอมพักนะครับคอมแอร์ไม่ยอมพักมันก็ต้องตัดต่อตัดต่ออะไรเงี้ยถือว่าปกตินะครับผมโอเคประมาณนี้ คอมแอร์ตัดต่อดีมากนะครับ